iPad รุ่นไหนเหมาะกับคุณมากที่สุด ซื้อ iPad รุ่นไหนดีประจำปี 2021 ไปหาคำตอบกัน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ iPad แต่ยังสับสนว่าจะซื้อรุ่นไหนดี รุ่นไหนเหมาะกับคุณมากที่สุด ซื้อ iPad รุ่นไหนคุ้มค่ามากที่สุด เพราะว่า iPad เนี่ยก็มีให้เลือกมากถึง 4 รุ่นหลักๆ นั่นก็คือ iPad mini น้องเล็กสุด iPad รุ่นปกติ และ iPad Air รุ่นที่อัปเกรดมาหน่อย และจัดเต็มกับ iPad Pro และคลิปนี้จะมาช่วยคุณตัดสินใจว่า iPad รุ่นไหนเหมาะกับคุณมากที่สุด iPad mini iPad mini น้องเล็กสุดในรุ่น ซึ่งมีขนาดไม่ใหญ่มากเกินไป แถมยังมีน้ำหนักที่เบา ทำให้น้องเหมาะสำหรับการพกพาติดตัวไปไหนมาไหนด้วย หยิบออกมาใช้งานได้สะดวกสุดๆ เป็น iPad ที่เหมาะสำหรับการดูหนัง เล่นเกม จดโน้ต ท่องอินเทอร์เน็ตทั่วไป โดย iPad mini รุ่นล่าสุดคือ Apple iPad mini Gen 5 ปี 2019 ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าน้องจะเปิดตัว iPad รุ่นใหม่ นั่นก็คือ iPad Gen 6 เดือนหน้า รอลุ้นกันไปพร้อมๆกัน สำหรับ iPad mini เหมาะสำหรับคนที่ชอบพกพาไปไหนมาไหนด้วย iPad Gen 8 เป็น iPad ที่มีหน้าจอ 10.2 นิ้ว ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นประหยัดของ iPad เพราะมันได้ถูกตัดฟีเจอร์บางอย่างออกไปที่ไม่จำเป็น จึงทำให้ราคาลดลง และยังมีฟังก์ชันพื้นฐานที่จำเป็นอยู่ครบครัน นอกจากนี้ยังรองรับปากกา Apple Pencil ด้วย เป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับวัยรุ่น การเรียน การศึกษา การใช้งานทั่วๆไป อย่างเช่น ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม จดโน้ต ท่องอินเทอร์เน็ต ด้วยหน้าจอที่ขนาดใหญ่ อาจจะพกพาไปไหนมาไหนลำบากถ้าหากคุณไม่มีกระเป๋า โดย iPad รุ่นล่าสุดคือ Apple iPad 10.2 นิ้ว Gen 8 ปี 2020 เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้งานฟังก์ชันพื้นฐาน การเรียนการศึกษา ใช้งานทั่วๆไปอย่างเช่น การจดโน้ต การดูหนัง ฟังเพลง เลคเชอร์ รับอีเมล ทำงานเบาๆ กราฟิกไม่เยอะ เป็นต้น iPad Air เป็น iPad รุ่นที่มีการลดสเปคมาจาก iPad Pro พี่บิ๊กเบิ้ม แต่รูปลักษณ์ภายนอกก็เหมือนพี่บิ๊กเบิ้มนั่นแหละ โดยมีฟังก์ชันต่างๆที่คล้ายๆกับ iPad Pro แต่ก็ได้ตัดฟังก์ชันบางส่วนออกไป และที่สำคัญยังรองรับการใช้งาน Apple Pencil และ Smart Keyboard ด้วยตัวสเปคที่ลดลงจึงทำให้มีราคาประหยัดมากยิ่งขึ้น โดยในรุ่นนี้นอกจากการใช้งานทั่วๆไปแล้ว คุณยังสามารถทำงานกราฟิกได้ อย่างเช่น การตัดต่อวิดีโอที่มีไฟล์ขนาดไม่ใหญ่มาก โดย Apple iPad Air รุ่นล่าสุดคือ Apple iPad Air Gen 4 ปี 2020 เหมาะสำหรับคนที่ต้องการนำไปทำงานแทนคอมพิวเตอร์ iPad Pro เป็น iPad รุ่นที่สวยสุด แรงสุด แพงที่สุด สเปคจัดเต็มที่สุด มาพร้อมกับหน้าจอสีสันที่ตรงเป๊ะไม่ผิดเพี้ยน ด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ที่ช่วยทำให้การทำงานด้านกราฟิกจัดเต็ม ไหลลื่นไม่มีสะดุด เหมาะสำหรับคนที่ทำงานด้านกราฟิกเป็นอย่างยิ่ง เพราะสามารถตัดต่อวิดีโอ แต่งภาพได้อย่างสบายๆ และด้วยหน้าจอที่มีให้เลือกถึง 2 ขนาดนั่นก็คือ 11 นิ้ว และ 12.9 นิ้วจอใหญ่จุๆไปเลย ซึ่งมันช่วยเพิ่มพื้นที่ในการทำงานได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังรองรับ Apple Pencil Gen 2 ที่มีความสามารถเพิ่มขึ้น และยังรองรับคีย์บอร์ดและอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมาย โดย iPad Pro รุ่นล่าสุดคือ Apple iPad Pro Gen 5 ปี 2021 เหมาะสำหรับคนที่ต้องการนำไปใช้งานแทนคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะด้านกราฟิกและการตัดต่อ การวาดเขียนวาดรูปออกแบบนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ มีแผนที่จะซื้อ iPad รุ่นไหน อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ แน่นอนว่ากดติดตาม Apple Alert ได้เลย เพื่ออัปเดตข่าวสารวงการ iPhone แล้วคุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวเกี่ยวกับ Apple